กลับมาแล้วทุกคนคลิปสนามบินสุวรรณภูมิและวันนี้เราจะไป <laughs> จะเดินชวนพี่เขา วันนี้เราจะไปที่ Satellite One กันนะครับป่ะลงไปกันเลยฮะทุกคน อุ้ยทุกคนจังหวะที่เราลงมานะ เจอน่าจะเป็นเที่ยวบินจาก แอร์เอเชียเอ็กซ์โตเกียวนาริตะนะครับ เห็นถุง duty free แบบนี้นะฮะ แน่นอนส่วนใหญ่ผมว่าคือเกินครึ่งคือคนไทยด้วยนะ ก็ยินดีต้อนรับกลับบ้านครับ อยู่ใกล้ๆกันนะ เวิ้งนั้นเป็นเวิ้งขาเข้านะครับ ที่ออกมาจาก Satellite One ผ่าน APM ส่วนเวิ้งนี้นะครับ ฝั่งนี้ก็คือเป็นโซนที่เป็น International Departure นะครับ จาก Main Terminal ไป Satellite One ฮะ จำนวนผู้โดยสารที่กำลังจะเดินทางไป Satellite One ด้วย APM นะครับทุกคน วันนี้มีประมาณหนึ่งครับ แต่เดี๋ยวต้องรอ Security Check แป๊บหนึ่งฮะ ฝั่งขวาผมคือคนที่รอนะทุกคนที่จะเดินทางกลับไป Main Terminal นะฮะ แต่นี่เรากำลังจะออกแล้วเข้าไปที่อาคาร Satellite One นะครับ อุ้ยมีผู้คนประมาณหนึ่งนะทุกคน <laughs> มีผู้คนประมาณหนึ่งก็ไม่ถึงกับน้อยนะ เอาดีๆครับ วันนี้เราจะไปดูกันนะครับ หลังจากที่เราไม่ได้ไปดูหลายวันนะครับ อาคาร Satellite One ว่าจะมีเที่ยวบินเดินทางออก เยอะหรือเปล่า เยอะขนาดไหนฮะ เอาดีๆนะทุกคน คือเวิ้งที่ผมอยู่คือเป็นเวิ้งชั้น2นะ แต่จะถูกแบ่งกั้นด้วยกระจกนะครับ ข้างในด้านนู้นจะเป็นกลุ่มผู้โดยสารขาเข้านะครับ International Arrival นะครับ ที่มาลงที่ Z1 นะครับ แล้วจะไป ขึ้น APM กลับ Main Terminal นะฮะ ส่วนพื้นที่ตรงนี้นะครับ เป็นพื้นที่ของผู้โดยสารขาออกนะครับ International Departure นะครับ จากชั้น 2 นะครับ เราจะขึ้นไปชั้น 3 นะครับ เป็นชั้น International Departure Gate นะครับ ไปดูกันฮะ แล้วตอนนี้นะครับ อยู่ชั้น 3 เรียบร้อยแล้วนะครับ มีกลุ่มผู้โดยสารอู้หลายกลุ่มนะฝั่งนี้จะเดินไปทางทิศตะวันตกก็มี ด้านนู้นก็จะเดินไปฝั่งทิศตะวันออกก็มานะครับ มีทั้งสองฝั่งเลย ดังนั้นเราดูตารางเที่ยวบินก่อนดีกว่า เอาชัวร์ๆดีกว่านะฮะ เที่ยวบินขาออก Departure นะครับ ที่คาดว่าจะออกที่ Satellite One นะครับ เริ่มตรงนี้นะฮะ บ่าย 3 5 นาที <laughs> โอ้โห ไป3 นาทีเลยทุกคน ไปฮานอย VJ 902 นะครับที่ S121 ขึ้นเครื่องด่วน Final Call ทันปะเนี่ย เราไม่น่าจะทันนะ S121 นะฮะจริงๆก่อนหน้านี้ผมว่าเดินทางออกจาก Z1 กันเยอะแล้วนะครับก่อนบ่าย3นะแต่นี้บ่าย35นะครับ Vietjet Air ไปไทเป VZ 564นะครับที่ S107 ฝั่งทิศตะวันออกนะครับ Final Call เหมือนกันครับอุ๋ยเวลาเดียวกันนะครับ Air Asia X นะครับไปโซอินชอน XJ 708นะครับที่ S103 gate ประจำของเขาเลยฮะฝั่งทิศตะวันออกอีกแล้วนะโอ้โหรู้สึกว่าฝั่งทิศตะวันออกจะเยอะนะช่วงนี้และไปต่อที่บ่าย3:50 vietjetair.com ไปดานังเหมือนกันนะครับเป็น VZ นะครับ S121 ฝั่งทิศตะวันตกนะครับกำลัง boarding นะครับทางออกเปิดนะครับเปิดให้ขึ้นเครื่องนะครับ อ่ะไปต่อที่การบินไทยนะครับกับ Bangkok Airways นะครับไปสิงคโปร์ตอนบ่าย 4:35นะครับ TG 409นะครับ S118 นะครับ ฝั่งทิศตะวันตกบ้างแล้วนะฮะนี่ทุกคนในภาพรวมมีประมาณนี้นะ ดังนั้นเราจะไปที่ไหนกันดี เราจะไปฝั่งไหนกันดีเอ่ยทุกคนแบบผู้โดยสารก็กำลังมองดูแผนที่อยู่ด้วยไปนะ มีแผนที่แบบนี้ก็ช่วยได้ประมาณหนึ่งฮะอะไรก็แล้วแต่ยังไงก็แล้วแต่นะผู้โดยสารเดินไปทางทิศตะวันตกเยอะกว่านะครับดังนั้นเราก็จะไปทางฝั่งทิศตะวันตกนะครับแม้ว่าจะยังไม่ได้เดินทางออก กันในช่วงนี้นะครับ แต่มีเที่ยวบินแรกนะครับ Vietjet Air นะครับที่ไปฮานอยหรือเปล่านะ127 gate 127ทันเปล่าไม่รู้นะไปดูกันครับอุ้ยผู้โดยสารซื้อขนมเด้อจากร้านค้าในสนามบินนะครับขายดีอยู่นะครับขอบคุณมากๆฮะที่มาอุดหนุนกันมาแล้วนะครับเริ่มเห็น กลุ่มผู้โดยสารนะครับอยู่ที่ gate S121 นะครับทุกคนเส้นทางไหนเอ่ยไปดูกันหน่อยฮะสงสัยผมเดินไม่ถึง gate S127 แน่เลยนะ <laughs> ตอนนี้แวะแล้วที่ gate S121 นะทุกคนโอ้ผู้โดยสารเพียบเลยแต่ work นี้น่านั่งจริงๆครับยังยืนยันนะ work นี้น่านั่งจริงๆนะเป็นโซฟานะครับแต่ก็ใครจะนั่งแบบเป็นเก้าอี้ยาวแบบนี้ก็ได้นะซึ่ง gate S121 นะครับทุกคนจะเป็น gate ที่อยู่ใกล้ๆกับต้นไม้ทรงอวตารนะครับกับพี่หงทองแบบนี้เลยนะมาแวะถ่ายรูปกันก่อนได้นะฮะสวยๆงามๆครับผมพูดเลย ผู้โดยสารที่รออยู่ใน gate S121 มีประมาณหนึ่งนะ แต่ส่วนใหญ่แล้วไม่ได้มาเป็นกรุ๊ปทัวร์นะดูทรงไม่เป็นกรุ๊ปทัวร์นะอ๋อ Vietjet Air ทุกคน vietjetair.com เส้นทางไหนเอ่ยไปดูกันหน่อยครับ gate S121 เส้นทาง VZ962 นะครับไปดานังตอนบ่าย 3:50 นะครับกำลังเรียก boarding นะครับอีกสักพักหนึ่งนะฮะคิดว่ากับจำนวนกลุ่มผู้โดยสารที่นั่งรอกันนะลูกเด็กเล็กแดงเพียบเลยโอ้ถึงว่านั้นที่ผมเดินผ่านมามีน้องๆนะครับวิ่งเล่นนะผมว่าวิ่งก็สบายนะเพราะว่าที่นี่เป็นพรมนะ Main Terminal ไม่น่าจะเป็นพรมนะ ที่นี่เป็นพรมก็แบบจะแบบเวลาล้มก็จะไม่เจ็บด้วยนะครับเดี๋ยวไปดูเครื่องบินกันต่อมาแล้ว <laughs> เสียงพี่จองต้องมานะตอนนี้นะเครื่องบินกำลังมีสายนะครับสีเหลืองนะครับท่อความเย็นนะครับ ท่อความเย็นสีเหลืองกำลัง ส่งผ่านไปอยู่ที่ตัวเครื่องนะครับ สายสีดำนะครับ ทำเกี่ยวกับล้อกับข้างหน้านะระบบข้างหน้านะผมไม่แน่ใจนะฮะแล้วก็มีท่อน้ำมันด้วยนะครับ fuel นะครับ ที่ติดป้ายกากบาทตัว X สีส้มนะครับอยู่ซ้ายมือนะครับจริงเครื่องไม่ใหญ่มากนะทุกคนแต่ว่า คิดว่าน่าจะโหลดกระเป๋ากันเสร็จแล้วด้วยปะ <laughs> ไม่แน่ใจนะ เพราะว่าเนี่ย conveyor belt ไม่ทำงานแล้วอ่ะน่าจะแบบขนกระเป๋ากันเสร็จแล้วแล้วก็ รถ ผมไม่แน่ใจเรียกรถอะไรอ่ะคล้ายๆกับรถที่มีล้อแล้วใส่กระเป๋าอ่ะก็โล่งแล้วอะ คิดว่าน่าจะเกือบพร้อมแล้วครับที่ gate S121 นะครับสายการบิน vietjetair.com เส้นทางปลายทางดานังฮะครับขึ้นมาข้างบนนะทุกคน gate S123 ใช่ปะมีการเปิดใช้ปะไม่น่ามีนะผมว่านะ ไม่เห็นเจ้าหน้าที่ภาคพื้นนะครับอยู่ที่บริเวณพื้นที่เลยนะครับอุ้ยมีทำไปเล่น <laughs> ทำไปเล่นแต่ยังไม่ถึงเวลาหรือเปล่านะเดี๋ยวไปดูกันครับว่าเที่ยวบินนี้เดินทางไปไหน gate S123 นะครับ Starlux Airlines นะครับไปไทเปนะครับ schedule time ตอน 4:40 โอ้มีเวลาเยอะครับมีเวลาเยอะที่ gate S123 นะครับก็จะดูโล่งๆหน่อยเดี๋ยวไปดู gate S ท้ายๆกันหน่อยครับว่าเดินทางออกกันยังนะและแล้วนะครับ gate ท้ายสุดที่น่าจะมีเจ้าหน้าที่ภาคพื้นอยู่คือ gate S127 นะครับไม่แน่ใจว่าเครื่องบินน่าจะออกไปแล้วนะทุกคนทันประมาณไหนไปดูกันครับนี่คือ gate S127 นะครับไม่ทันนะครับทุกคนเพราะว่าเรามัวแต่แวะ gate อื่น <laughs> ไม่เป็นไรนะครับเพราะว่ามีหลายเครื่องบินหลายเที่ยวบินนะครับที่เดินทางออกนะครับแล้วก็ข้างหน้าคือรันเวย์นะครับน่าจะได้เห็นบรรยากาศของเครื่องบินนะครับที่บินขึ้นนะครับ take off นะครับหลายสายการบินเลยนะครับ Vietjet Air แล้วข้างหน้าเป็นอะไรผมจำไม่ได้นะฮะไกลๆนู่นนะฮะแล้วผมประทับใจกับสายการบินนี้มากเลยนะผมไม่แน่ใจว่าเครื่องบินต้องพูดว่าเครื่องบินลำนี้ถึงจะถูกนะเครื่องบินลำนี้นะทุกคนดูดีสีสันสวยงามมากนะครับ Be part of the magic นะครับ สีฟ้าตัดเหลืองตัดชมพูตัดม่วงตัดส้มนะครับ อุ้ยทุกคนทางนี้เป็นทางลงปะเนี่ยเอาดีๆอันนี้เป็นทางลงเหรอเนี่ยรันเวย์ลงเหรอเนี่ยฮะทุกคนเห็นไหมเครื่องบินกำลังลงพอดีเลยโอ้จังหวะพอดีนะ ผมไม่ได้บอกว่า รู้ว่ามันจะลงมาพอดีนะครับนี่คือจังหวะเครื่องบินกำลัง landing พอดีเลย แต่ไกลนิดนึงอาซูมให้เห็นได้ประมาณนี้นะ สายการบินอะไรเอ่ยไม่แน่ใจฮะ มุม Z1 ดีนะทุกคนก็จะได้เห็นบรรยากาศการ landing การ take off แบบนี้ ได้แบบง่ายๆเลยฮะสายการบินอะไรใครรู้คอมเมนต์บอกผมหน่อยครับผมเดินย้อนมาที่ gate S121 นะครับเป็นช่วงเวลาที่ผู้โดยสารกำลัง ถูกเรียกนะครับขึ้นเครื่องนะครับตรวจ boarding pass ลิ้นพันไม่ไหวนะที่บริเวณ gate S121 นะครับแถวยาวประมาณหนึ่งไม่ได้เยอะมากฮะกับจำนวนน้องๆหนูๆนะครับรู้สึกว่าทริปนี้นะครับ flight นี้มีผู้โดยสารเด็กๆน้อยนะครับเยอะเลยฮะก็น่าจะมาเที่ยวกันแบบหนุกหนานนะฮะวัยรุ่นเพียบอยู่นะฮะสำหรับ gate S121 121นะเส้นทางดานังนะครับเวียดนามอีกฝั่งหนึ่งด้านนี้ทุกคนโว้ ใช้ได้อยู่นะ แต่ผมชอบบรรยากาศความโล่งความโถงอย่างเงี้ยและหลายท่านผมว่าที่ดูคลิปผมนะก็คอมเมนต์ว่าชอบเหมือนกันนะกับ gate ที่อยู่ Satellite One แล้วมีความโถงและโล่งแล้วสามารถแบบเดินได้ทั่วๆอย่างเงี้ยดูน้องเล่นกัน โอ้อย่าง joy ฮะเราเดินย้อนกลับมาถึง gate S118 นะครับรู้สึกว่าจะเป็น gate ประจำของการบินไทยไปแล้วนะที่เดินทางไปสิงคโปร์นะครับอยู่ใกล้ๆกับเวิ้งนะครับ สวนเล็กๆ มานั่งพักผ่อนกันได้ และใครอยากจะมา chill out นะครับเกาะฮอปปาก็พร้อมให้บริการเหมือนกันนะที่ด้านหน้า gate เลยฮะ TG 409นะครับเส้นทางสิงคโปร์จะ boarding time ก็คือตอนบ่าย4โมงครึ่งนะครับคิดว่าน่าจะเรียกขึ้นเครื่องประมาณสัก4โมงประมาณนั้นนะฮะตอนนี้เวลาประมาณสักบ่าย3ก็น่าจะมีเวลาให้ผู้โดยสารเดินชิวๆกันอยู่นะทุกคนเดี๋ยววันนี้เรามาลุ้นกันนะว่า พี่เครื่องบินลำนี้จะเป็นพี่อะไรเอ่ยใช่พี่เชียงใหม่หรือเปล่าเดี๋ยวลองดูนะใช่ป่ะอุ้ย ดูทรงคุ้นๆผมว่าน่าจะใช่พี่เชียงใหม่นะเดี๋ยวลองดูชื่อข้างๆนะครับใต้ หน้าต่างของนักบินนะครับแต่เราก็หากันจนเจอนะครับนี่คือพี่เชียงใหม่นะครับจริงๆด้วยนะฮะพี่เชียงใหม่นะครับชื่อติดอยู่ตรง ใกล้ๆกับคนขับนะฮะแล้วก็มีเจ้าที่มาเนี่ยผมว่าจริงๆเครื่องบินลำนี้เหมือนสายสีเหลืองอะ ลำใหญ่ตามเครื่องบินด้วยป่ะนะผมไม่แน่ใจจริงๆเท่ากันนะ ใหญ่มากนะอู้ แล้วตัวเครื่องบินก็คือใหญ่เหมือนกันประมาณหนึ่งเหมือนกันนะต้องใช้ไฮดรอลิกในยกนะครับอ๋อนี่มี เจ้าหน้าที่เขากำลังขนอะไรเอ่ยอะอาหารนะตู้รถเข็นอาหารนะของลูกเรือนะครับเข้าไปนะครับน่าจะเป็น catering ของการบินไทยนะครับนี่เดินออกมาแล้วด้วยแล้วข้างหลังนะครับทุกคนนี่มีพี่ท่านหนึ่งขับรถนะครับเป็นพี่เจ้าหน้าที่นะครับ น่าจะขนกระเป๋าของผู้โดยสารที่เดินทางเข้ามา International Arrival นะครับเพื่อจะเอาไปส่งใน Main Terminal นะครับคิดว่าอย่างนั้นนะฮะสำหรับ สัมภาระที่ แบบ wrap กันแบบนี้แต่บรรยากาศวันนี้นะครับ แดดมีประมาณหนึ่งนะครับแต่ฟ้าก็คือใสประมาณหนึ่งด้วยนะครับเดี๋ยวเราเดินไปดูกันต่อเลยฮะใน Satellite One ครับ เดินกลับมายังเวิ้งตรงกลางนะครับจาก gate S116 โดยประมาณนะครับซึ่งอยู่เวิ้งตรงกลางค่อนมาทางฝั่งทิศตะวันตกนะฮะ ตอนนี้นะฮะเดี๋ยวผมตัดสินใจว่าอาจจะเดินไปทางฝั่งทิศตะวันออกสักนิดหน่อยนะครับเผื่อจะได้เห็นบรรยากาศเที่ยวบินเพิ่มขึ้นฮะ จริงๆผมว่าสินค้าไทยขายดีเหมือนกันนะทำไปเล่นนะ ขนมอบผลไม้อบแห้งอะไรเงี้ยทุกคนกับอาหารไทยอย่างเงี้ยขายดีเหมือนกันนะฮะมาฮะเราเดินผ่านพี่ช้างแล้วนะครับตรงกลางนะครับซึ่งน่าจะต้องรอจนถึงประมาณสักมิถุนายนนะครับ หรืออาจจะเสร็จก่อนก็ได้นะครับถ้าเสร็จก่อนเราได้เห็นกันก่อนแน่นอนจริงๆเขามีป้ายบอกนะ King Power Duty Free นะครับ Perfumes and Cosmetic Shop นะครับมี Chanel Dior Estee Lauder นะครับ SK2 ไม่กล้าอ่านเกอเหลียนปะหรืออ่านว่าอะไรอะ <laughs> ละเมแล้วก็ลังโคมนะครับอีก 20 เมตร ซึ่งนี่คือเวิร์กของเครื่องสำอางนะครับ ไม่ใช่ของ สินค้าอะไรเอ่ยเครื่องหนังนะฮะเป็นเครื่องสำอางนะครับ มีนะฮะที่ Satellite One ครับ และก่อนไปถึง gate ข้างในทุกคนเจอพี่บัวขาวอีกแล้วนะ บัญชามุกนะ บัญชามุกหรือบัญชาเมฆไม่แน่ใจ number one series นะครับ บัญชาเมฆเออนี่ไงบัวขาวบัญชาเมฆนะครับ ก็น่าจะมีสินค้าของพี่เขาอยู่นะซอฟต์พาวเวอร์จริงๆฮะผมมาพูดเลยว่าเห็นไกลๆนะครับมีผู้โดยสารที่เดิน ย้อนไปทางฝั่งทิศตะวันออกนะฮะก็คือ gate เลขน้อยๆนะครับ น่าจะเป็น gate S101 หรือเปล่าฝั่งนู้นนะครับ โอ้โหไกลสุดๆเลยนะ เดี๋ยวเราลองไปดูนะว่าเราจะทันผู้โดยสารที่เดินทางขึ้นเครื่องที่ gate ต้นๆแบบนั้นหรือเปล่านะครับ มาแล้ว S103 ทุกคน Final Call Air Asia X นะครับ ไปอินชอนนะครับบ่าย3:55 Final Call แล้วด้วยฮะไปดูเครื่องบินกันหน่อยฮะ ตอนนี้เป็นเวลาประมาณบ่าย3ครึ่งหรือกว่าๆนะครับ เครื่อง boarding time ประมาณบ่าย3:55นะครับ ก็น่าจะเรียกทยอยขึ้นเครื่องกันแล้วนะครับ ที่เราเห็นตะกี้นะผู้โดยสารน่าจะเหลือนิดหน่อยเองฮะอยู่บนเครื่องซะเยอะเลย แล้วก็ไกลๆนะครับจะมีเจ้าหน้าที่ภาคพื้นนะครับน้องๆนะครับไปคอยเรียกผู้โดยสารที่กำลังจะ final call นะครับไม่ใช่จะ final call สิ final call แล้วนะครับกำลังจะขึ้นเครื่องนะครับ ไปดูกันหน่อยฮะทันเปล่า ผมนึกว่าคลิปนี้จะไม่มีบรรยากาศการวิ่งนะครับ เพื่อมาขึ้นเครื่องนะฮะเป็นกำลังใจให้นะครับ ขอให้เดินทางไปทันนะครับ ซึ่งตอนนี้น่าจะทันแน่นอนครับ ค่อยๆไปฮะมาแล้วมาแล้วพี่เข้ามาแล้วนะครับสองท่านนะครับ แล้วก็มายื่น boarding pass นะครับ ก่อนที่จะลงไปในเครื่องนะครับเพื่อ boarding นะครับ เครื่องบินของสายการบินไทยแอร์เอเชียนะครับ E อ่านว่าอะไรอ่ะ E top ปะ E top อะไรสักอย่างนะฮะ ตรงบริเวณด้านหน้าเครื่องนะหัวเครื่องนะครับ เอไม่เห็นสีแดงเลยเนาะเป็นสีขาวล้วนเลยนะทุกคน จริงๆ ทุกคนไม่มีสีแดงเลยอะปกติ Air Asia X จะมีสีแดงนะ ผมลองกวาดกล้องไปนะ ทุกคนเห็นปะ จริงเนาะ โอ้เป็นแบบคล้ายๆกับสีแบบสีเงินเงินสีอลูมิเนียมนะครับ สีอลูมิเนียมซะมากกว่านะ ดูนี่ดูมุมกว้างนะครับทุกคน ไม่มีสีแดงเนาะแปลกอยู่เนาะโอ้เพิ่งเคยสังเกตเห็นเหมือนกันฮะ ตอนนี้นะครับรถหลายคันนะครับกำลังแยกกันทำหน้าที่นะครับ ข้างหลังก็จะเป็นไฮดรอลิกนะครับ ที่กำลังจะขน ของนะครับขึ้นใช่ใช่ใช่พี่เขากำลังจะลากรถมา <laughs> ลากรถ ขับรถมานะครับ ขึ้นไปเลยปะเนี่ย ขึ้นไปเลยปะเนี่ยเอาดีๆ เออผมไม่เคยสังเกตเห็นนะดู โอ้เขาไม่ได้ขึ้นไปเลยนะ แค่สไลด์นะครับ แค่สไลด์ตัวสินค้านะครับ ขึ้นไปบนไฮดรอลิกนะครับ แล้วก็ค่อยยกขึ้น โอ้ เท่ดีนะ บางจังหวะผมก็ไม่เคยเห็นบรรยากาศแบบนี้นะครับ ดีฮะ มีเติมน้ำมันด้วยนะครับ เติมน้ำมันด้วยนะครับ แล้วก็สินค้ากำลังถูกยกขึ้นไป บริเวณด้านท้ายนะครับ ของเครื่องใต้ cabin นะครับ มีเจ้าหน้าที่เขา ดูแลอยู่เหมือนกันฮะไม่น้อยหน้ากันนะครับบริเวณล้อหน้านะครับล้อหน้านะครับที่เขาก็กำลัง ดูแลนะครับทำงานกันอยู่นะครับ ทั้งสองประตูเลยนะประตูหน้าประตูหลังนะโอ้โหแล้วก็นี่ฮะประตูหน้าก็จะมีผมว่าน่าจะเป็นกระเป๋าอะไรอ่ะเป็นกล่องกระเป๋าป่ะผมไม่แน่ใจอ่ะ เอ๊ะนี่ของลงป่ะผมว่าทุกคนนะน่าจะมีเที่ยวบินที่มาลงที่นี่นะผู้โดยสารเข้ามาแล้วนะแล้วก็ เดี๋ยวรอผู้โดยสารขึ้นนะครับเอาของขึ้นด้วยใกล้ๆกับ gate S103 นะทุกคนด้านนู้นมีเครื่องของ airasia.com นี่สีแดงต้องอย่างนี้ เป็นอย่างนี้สีแดงนะครับแล้วก็อู้ไกลๆทุกคน มีเครื่องบินที่น่าจะกำลัง landing ของอะไรเอ่ยการบินไทยปะ ไม่แน่ใจนะการบินไทยปะ อู้ ดีนะผมชอบมุมของ Satellite One มันเป็นมุมที่กว้างอะอย่างเงี้ย เห็นบรรยากาศนะครับทั้งรันเวย์ทั้งแท็กซี่เวย์นะครับ กับบริเวณพื้นที่เครื่องบินที่จอดใน gate แบบนี้ด้วยนะครับผมเดินย้อนกลับมาแล้วนะครับข้างหน้าเป็นประมาณ gate S111 นะครับเห็นไกลๆนะครับมีเครื่องบินลำใหญ่ๆอยู่ไม่แน่ใจสายการบินอะไรแต่ผู้โดยสารวิ่งนะทุกคนวิ่งแล้วฮะไปไหนเอ่ยโซอินชอนป่ะผมว่านะอาจจะไปโซอินชอนนะครับ gate S103 นะครับขอให้เดินทางโดยสวัสดิภาพทั้งสองท่านนะครับคราวหน้านะครับใครอยากเห็นบรรยากาศของ Lounge นะครับ Miracle Lounge นะครับอยู่ข้างบนนะฮะบรรยากาศเวิ้งๆโล่งๆนะครับเรายังไม่เคยไปอัปเดตเลยเดี๋ยวมีโอกาสนะครับคลิปหน้านะครับกดติดตามไว้เลยฮะผมพาไปดูแน่นอนพื้นที่ตรงนี้นะครับ gate S111 ทุกคนเห็นบรรยากาศข้างบนป่ะนี่คือ Lounge ของ Miracle Lounge นะครับ บรรยากาศดีมากนะใครไปใช้บริการ Lounge ข้างบนแล้วมองลงมาก็เห็นบรรยากาศมุม top view แบบนี้ฮะสีสวยนะครับแบบนั้นได้เลยซึ่งตรงนี้นะครับ gate S111 นะครับแม้จะยังไม่มีเจ้าหน้าที่ภาคพื้นนะครับมาประจำที่เคาน์เตอร์นะฮะแต่ข้างหน้าก็คือเครื่องบินของกาตาร์นะครับ เหมือนครั้งที่แล้วที่เรามาก็จะมีนะเครื่องบินลำใหญ่แบบใหญ่เลยอะแบบใหญ่มากนะ มี2เทอร์โบนะตรงนี้ <laughs> 2เทอร์โบนะฮะจอดอยู่ที่ S111 ครับ จริงๆเอาดีๆ gate บริเวณตรงกลางนี้ gate S111 เป็นต้นนะครับผมสังเกตเห็นว่ามีงวง3งวงนะทุกคนสังเกตปะนี่คืองวง1นะครับงวง2นะครับแล้วงวง3อยู่ตรงนู้นนะ โอ้ปกติเห็นแค่2งวงเนาะ A กับ B เนาะ ผมไม่แน่ใจว่าเขาแบ่งกันยังไงนะครับเนี่ยสำหรับเครื่องนะครับอันนี้คือเนื่องจากว่าเครื่องบินมี2ชั้นนะทุกคนถูกปะล่ะ เครื่องบินมี2ชั้นนะครับก็อาจจะเข้าได้2ประตูนะครับ3ประตูก็ว่ากันไปนะฮะแต่เครื่องกาตาร์ใหญ่จริงทุกคน <laughs> ใหญ่มากนะเอาละครับทุกคนน่าจะได้เห็นบรรยากาศการเดินทางที่ Satellite One ในช่วงประมาณกลางๆเดือนมีนาคมกันบ้างแล้วนะฮะฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe คลิปแล้วก็ช่องให้ผมด้วยนะครับกลับมาเจอกันใหม่คลิปหน้านะครับทุกคนสำหรับวันนี้สวัสดีครับสวัสดีครับ